อ้าวฝากแบนไอ ฝากแบนไอดีนี้ด้วยนะครับผม <coughs> ดูนะครับ ทุกคนว่าโปรไหมครับฮะหัวทุกเม็ดเลย ผมฝาก GM ด้วยนะครับ แบนด้วยนะครับ หัวทุกเม็ดเลยครับ ดูครับทุกคน ดูดูอะ ทุกคนดูนะครับ หัวทุกเม็ดเลย เนี่ยครับ เลขไอดีครับ อ่า ดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่พูดอะไร เจอของจริงแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะซูมตอนที่มันยิงให้ดูนะฮะฮะ หัวทุกเม็ดเลย ทุกคน หัวทุกเม็ดครับ เห็นไหม ฮะหัวทุกเม็ดเลย ดูเอาท่านผู้ชม เดี๋ยวรูป ไอ ดี นี้ผมมีนะครับ เดี๋ยว ยังไงก็ รบกวน GM แบนด้วยนะครับผม ช่วงนี้โปรระบาดมากแล้วผมไม่ไหวแล้ว ดูดู เนี่ย เกมที่สองที่ผมเจอโปร โอ้ เล่นกันเกิน ทุกคน ดูเอา อ่า โปรแตกไปแล้วครับ ผมเรียบร้อย ช่วงนี้ก็เป็น เวลาประมาณตีห้านะทุกคนดูตีห้านะ